สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถเครนนะคะ คันนี้นะคะเป็น Hino FC9J Dominator นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 2566 ค่ะ นี่นะคะเราเพิ่งนำมาติดตั้งเครนนะคะ เป็นเครนมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นรุ่น tadano ZR 364 นะคะ 3 ตัน 6 4 ปลอกค่ะ นี่นะคะ ตัวกระบะนะคะ ยาว 6 เมตร 5 เซนนะคะ นี่นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้นะคะวิ่งน้อยด้วยนะคะ วิ่งไมล์แค่ 5,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ รถสวยไมล์น้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการถึงประตูหน้าบ้านค่ะ นี่นะคะ สภาพรอบรถก็ได้ไปคือคุ้มมากค่ะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ แล้วก็เป็นเครน tadano ด้วยนะคะ นี่นะคะเครน tadano นะคะ ขาสลับนะคะ ตะขอพับค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสภาพเครนนะคะ เราก็จะถ่ายให้ดูแบบใกล้ชิดเลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดอยู่ไกลก็สามารถชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ก่อนตัดสินใจได้ค่ะ คันนี้นะคะเราเปิดราคาไว้ที่ 1,650,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-7878907 ค่ะ